คุณความพยายามเพิ่นแหม โอ
ดูไปแฮง้
ยสุดยอดเลยว่ะใจเย็นครับใจเย็นเอง
เดี๋ยวคือบ่หรอ
สิกระโดดออกเล่นพี่บัวบานบ่กับพี่ดาวบ่งานช้างบ่
ฮะ แม่นไปเลยเฮาไปงานสร้างนี่
ย่างไปกันบ่
แม่น
เดินไปใช่ไหม
เดินไปเลยเราไม่มีรถเนาะ สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะครับผม วันนี้เราก็ จะพาเชมิ่งเดินออกกำลังกาย นะ สายของคอ ไปตามมาครับ ตามมาตามมา เอ้ย เยอะ เยอะ
พ่อเปามาแล้วพ่อเปามาแล้ว
พ่อ
โอ้
โอ้
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวขี่กันลน
เดี๋ยว
เอาขี่ไปเก็บไหม
เออเอาขี่ไปเก็บพี่เดียว
เอา อุ้ยออกกำลังกายไหม
ปุ่น
ตัวยืดตาได้
เห็นบ่เห็นน้องมิ่งวะนั่น
เออ
เห็นน้องมิ่งวะนั่น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็น โอ้
ไม่รุนใจร้อนบ่
ไม่หลุดไปเลย
มืดว่ะเป็นแบบมืด
อู้มืออู้เออ เออโอ้เอ้ยใจเย็นใจเย็น นี่
ผมฝ่าวแห้งผมอยากออกโอ
ถอยถอยถอย้
ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้
นิ่ง
ย
นิ่งถอยนิ่ง
พุ่นน่ะเพิ่นคุณความพยายามเพิ่นแหม โอ้
ดูไปแฮง
ยสุดยอดเลยว่ะใจเย็นครับใจเย็นเอง
เดี๋ยวคือบ่หรอ
สิกระโดดออกเล่นมานี่
นิ่งนิ่ง
เอาแน่จริงกระโดดออกวะพี่ดิอัน น้องมิ่งเนาะ
ถอยถอยถอย ถอยวิ่ง นิ่ง วิ่ง
มาละเด้อมาละเด้อสวัสดีครับ
เอา
สวัสดีครับ
นี่อ้วนเดี๋ยว
เอ อ ส่งมีการแบบคำล่ามส่งเสียงพร้อมเด้อ สวัสดีครับ
ตีดากมัน
สวัสดีครับ
ตีขามัน โอ้ฝ่าวคักว่ะ
เออไล่ไก่ไล่ไก่
อ้วน เสียงปูอีกวะ
เออ เล่นดินอีกแล้ว
บวกเตรียมบ่น่ะ
เพื่อน กินขี้ดินแซ่บบ่กินขี้ดิน พี่ดิวซื้อก่อนแป๊บนึงเก็บสิมัดกางเกงก่อน
ที่ดินเรียนเลยเรียนหนีท่านบ่
มันหลวม เอายางรัดไว้กางเกง นิ่ง
ออกไปว่าสนใจเลยวะ
ว่าแต่เปิดคอกให้ผมเราผมแบบ เพื่อน มิ่งมิ่งมิ่ง มิ่งมิ่งมิ่ง
เจ้าสิพาย่างไป อ้อ
เออ ไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ เออ ไปละเปา
ขอยืนก่อน
มาละเด้อมาละเด้อ
มามา มา
มาละเด้อมิ่งหน่อยมาละเด้อ
เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายก่อนเดี๋ยวเราเตรียมตัวพร้อมก่อน เฮ้ยมีไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
คุณแม่หูตึงบอกคุณแม่
มาเฮ้ย
คุณแม่หูตึง
มามา มาถอยมา ถอยมา เฮ้ย เอา นี่ ใส่นี่เลย เอา
เออถ้าเห็ดอีหยังฉันนี่ฉันเจ็บ
นี่
ยุงกัดติมดกัดติ
สวน พาไปเที่ยว พาไปเที่ยวเอา
บ่ไปบ่มิ่ง
เอา เห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเฮ้ย
หนึ่ง
เอา เอา
สิพากันไปทางไหนแม่กับลูกนี่
ไปเที่ยวก่อนนะเนี่ย เอา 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 ยืดชื่อว่าเด็ก ครับ ยืน ลุง เดี๋ยวเราจะพาไปเดินออกกำลังกายก่อนนะครับ เจอละหนูเหียนที่วะ เอา
พี่เดียวขึ้นไหมพี่เดียว
เอา โอ้นี่ดิ
เคาะดินเหรอ
ข้อดินออกก่อน
ทำไมกลัวเปื้อนเหรอ
เปลี่ยนด่าง
เปี้ยนดัก เปี้ยนอยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัวหรอก
เดินออก ไป
คุณแม่กินเคี่ยตำลึงบอกคุณแม่
บำรุงครับกินเคียบำรุงเคียไอ้เคียตำลึง
เคี่ยตำลึง
เงี้ย
เออ <laughs> ผมจะไปเที่ยวแล้วครับ
ห่าว
ผมจะไปเที่ยวแล้วครับ เหยียบอ่อยคุณแม่เลย
เย็บ ไปเดิน ไปตามมาเลยเดี๋ยว
ผมไม่ค่อยจะห่าวเท่าไหร่นะครับ <laughs> ไม่ห่าว
โอ้รถสับปะรดมาแล้ว
อย่าว่าใครตกราวหลาย
อ๋อ
ลุงเอ้ย
อุ้ยหมา
อ้วนเลยลุงเนี่ย
เชะ
อ้วนไรเนี่ย
ร้อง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 
ไรหมา ลุง เวียน
มิ่งกลัว <laughs> มิ่งกลัวหมา
เอา ไปไรเลยพี่ดิว
โอ้ยนักเลงเนี่ยเป็นไรหมา
ไปเลย กลัวพี่หลง ไป เฮ้ย
เออ นักเลงอีหยังวะตัวบักอย่างใหญ่ย่านหมาหน่อยๆวะ เอ้ย นักเลงในคอกเหรอมิ่ง
เลี้ยงหน้าคอก นี่มาเลี้ยงหน้าคอก เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว มิ่งสิไปหาอันพี่บัวบานบ่กับพี่ดาวบ่งานช้างบ่
ฮะ แมนไปเลยเข้าไปงานสร้างนี่
ย่างไปกันบ่
แมน
เดินไปใช่ไหม
เดินไปเลยเราไม่มีรถเนาะ ย่างไปห้อง ไป เร็วเร็วมันจีบท่านงานเขานี่ไหม พี่ไปเดินฝั่งนี้ให้มิ่งเดินตามมาดูเดิน โอ้ เดินน่ะเนี่ยเดินให้มิ่งเดินตาม
มิ่งว่ามีหมูย่างกันวะ
แมน
มิ่งหาหมูย่าง
เออ น่ะเห็นไหม มิ่งก็ตามพี่เดียวไปเลยแบบนี้ เฮ้ยหน่อย ย่างกุลุกกุลุกกุลุกดี ระวังรถเด้อ
มีรถ
เอ้า เดิน เอา ขึ้นเนี่ย ดูมีการพักกินหญ้าอีก
คนดังมาอีกแล้ว
นะมาอีกแล้ว
<laughs>
คนดังมาอีกแล้ว
คนดัง
เอ้ย เรากิน
ว้าวว้าว
หญ้าไปเรื่อยเลย
ไปไหนครับท่าน
จะว่าจะไปงานช้างครับ
ไปเลยครับไปเลย
ไปเที่ยวงานช้างก่อน
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไป หนึ่งฮอปฮอป เอ็นฮอป ฮะ นี่ยังเอา ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง paoตามติดชีวิตช้างครับผมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ